ครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะแลนด์สล็อต Channel ครับเพื่อนครับในรอบนี้เรามาเปิดกันในหน้าเกมมาจองเวหนึ่งครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงนะเพื่อนนะในกลุ่มโกไทม์ของเราครับก็จะมีการแจ้งเกมเนาะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับเพื่อนครับเออทุกๆชั่วโมงนะก็จะมีเกม พี จี joker แล้วก็แพ็กเมติกค่ายละสี่เกมครับเออเราสามารถไปเลือกเล่นตามในช่วงเวลาโกไทม์ได้ครับเพื่อนครับหรือถ้าเราไม่เล่นตามในช่วงเวลาของโกไทม์เนาะเราก็สามารถไปดูสมาชิกในกลุ่มได้ครับว่าเขาไปแตะเกมอะไรมาเราก็สามารถเลือกเล่นตามเขาได้ครับสำหรับสำหรับเกมไหนที่มันแบบเกลือๆอยู่เราก็สามารถเลี่ยงได้เนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะอ่ะสำหรับประมาณนี้ฮะกับกลุ่มโกไทม์ก็เดี๋ยววันนี้เอาทุนมาน้อยฮะมาลองเล่นดูว่าเล่นยังไงกับเกมมาจองเวหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe เนาะฝากด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะไปกันเลยฮะกับเกมมาจองเวหนึ่งไปฮะโอเคมาครับเพื่อนครับวันนี้เอาทุนมาน้อยฮะทุนสองร้อยบาทผมอยากให้เพื่อนๆมาดูว่าทุนสองร้อยบาทเราสามารถเล่นแบบไหนได้บ้างเนาะเอออะอย่างแรกเนาะผมก็จะกดแบบ bet ต่ำๆนะเพราะเรามีทุนน้อยเนาะเราจะขึ้น bet สูงเลยมันก็มีโอกาสชิบหายครับเพื่อนๆครับเออก็เล่น bet สองเนาะผมกดสามสิบ auto ถือว่าเป็นการดูหน้ารายครับเพื่อนครับดูหน้ารายว่ามันจะมีลุ้นหรือเปล่าเนาะเออว่าลุ้นไอตัว scatter มันลงมาหรือเปล่านะอ่ะถ้ามันมีโอกาสว่ามาสองตัวหรือว่ามีโอกาสว่ามันจะเข้าเนาะเราสามารถเพิ่ม bet ได้ครับเพื่อนครับอ่ะลองดูเนาะเออคำนวณแต่แรกหลังๆเริ่มว้าวครับเพื่อนครับ scatter ยังมาแค่ตัวเดียวอีกนะเพื่อนนะอ่ะเออตัวเดียวสองตัวเพื่อนเออนี่นี่นี่มีโอกาสลุ้นครับเพื่อนครับมันใกล้จะลงมาละแบบนี้เราสามารถขึ้น bet ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวขอให้จบ bet นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้น bet ครับเพื่อนครับโอเคมาสวยต่อเนื่องไปเพื่อนอ่ะเริ่มมีลุ้นแล้วครับเพื่อนครับ scatter เริ่มลงมาบ่อยแล้วเนาะอ่ะมาบ่อยๆครับเพื่อนครับมาบ่อยๆค่อยๆชินเออมาลองดูฮะเดี๋ยวผมขอขึ้น bet ว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเนาะมาลองดูฮะ bet สามสิบผมขอกดห้าสิบ auto ไปเลยครับเพื่อนครับมา bet สามสิบตุ้ย bet สามครับเพื่อนครับแม่เอ้ยสองตัวยังไงซิอย่าบอกนะว่าจะหน้าแตกครับเพื่อนๆครับอย่าบอกว่าไม่เข้านะไม่เข้าคือหน้าแตกครับเพื่อนครับเออเอาสองตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับนี่มันมีลุ้นแล้วเนาะมันมีโอกาสเข้าแน่นอนครับผมฟันธงเลยนะแบบนี้มันแม่แต่ถ้ามันไม่เข้ามาก็ชิบหายการช่างครับเพื่อนครับหน้าแตกครับเพื่อนครับเอ้ยไม่คำนวณด้วยเอามาแล้วครับเพื่อนครับนี่บอกแล้วมันมีโอกาสเข้าครับเพื่อนครับเพราะมันมามันมาแบบ scatter สองตัวบ่อยๆเนาะเออยิ่งเข้ามาใน bet ต่ำๆปุ๊บเราสามารถกระโดด bet ขึ้นไปได้เนาะถ้าเรามีทุนสูงนะแต่นี้เอาทุนมาแค่สองร้อยครับเพื่อนครับก็ให้เพื่อนๆดูว่าคนที่เล่นแบบทุนน้อยเนาะสามารถเล่นได้ครับเพื่อนครับสวยงามต่อเนื่องไปเพื่อนหมับเข้าให้ห้าขีดช่องสามเพื่อนโอ้โห อ่ะ โอเคดอกแรกได้มาเก้าสิบเจ็ดบาทครับเพื่อนครับ ดูว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ เออ ยังไงซิสวยงามสองขีดเพื่อนช่องสองเออ ไม่เข้าครับเพื่อนครับยังเหลือเก้าหมุนฮะ มันจะจบที่เท่าไหร่เอ่ย อือหือว้าวแล้วครับเพื่อนครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าบอกนะว่าฟรีในฟรีมานำเพื่อนนะ โอ้โห ยากครับเพื่อนครับ อ่ะแต่ก็ยังคำนวณอยู่ได้แบบนี้ อือหือ หนึ่งร้อยสิบสี่บาทแล้วครับเพื่อนครับยังเหลือเจ็ดหมุนฮะ มา ลองดูซิไหนโอ้สวยมีวายแบบนี้เต็มแผงไปเพื่อนหมับเข้าให้เออเก้าสิบหกบาท สองขีดโอ้โหขาดไอ้กรอบ กรอบรูปเนาะถ้าได้ช่องหนึ่งมาแม่งเป็นวาย แหลมเลยครับเพื่อนครับจริงๆอ่ะ เอ้ย อย่าเพิ่งว่าวเพื่อน สองร้อยสิบห้าบาทแล้วขออีกสักหน่อย เอ้ยเออต่อเนื่องมาเพื่อน อีกสักหน่อยเพื่อนได้โปรเถิดสวยงามสองขีดเพื่อน หมับเขาให้ตัวสอนจีนครับเพื่อนครับ สั่นสั่นทำไมสั่นสู้สิเพื่อนสั่นสู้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 เขาเอาชัยชนะครับเพื่อนครับอย่าแพ้เขานะเออสองร้อยห้าสิบสามบาทแล้วครับเพื่อนครับหมุนสุดท้ายยังไงสิ อ่ะยังมีครับเพื่อนครับ หมับ โอเคถือว่าโอเคเลยนะถือว่าดีเลยนะ เอออย่างที่บอกนะมันมีโอกาสเข้าฟรีครับมันมันมาสองตัวบ่อยๆเนาะได้มาสองร้อยห้าสิบห้าบาทฮะเข้าฟรี มาเดี๋ยวผมขอปล่อยไปสักหน่อยแล้วกัน เออลองดูนะ เออ มา ต่อเนื่องมาขอแต่งนอกก็ได้ครับเพื่อนครับ ยังไงสิเอ้ย มีลุ้นครับเพื่อนครับเอาอีกแล้วครับเพื่อนครับ เออลงมาเถิด ยังไงแหละยังไงซิยังไงซิบอกแล้วครับเพื่อนครับยังมีลุ้นเนาะ เออ อ่ะพอเราเห็นว่า scatter ไอตัวตัวสอนจีน scatter ที่มันจะลงมามันเข้ามาสองตัวแล้วเนาะเอ้ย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 เออมันก็มีโอกาสลุ้นเข้าครับเพื่อนครับอ่ะอย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะไม่ใช่ว่าแบบเมื่อกี้อีกนะไม้ลุ้นอีกแล้วครับเพื่อนครับยังไงสิ เอ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยกูจะลุ้นทำเพื่อ ไม่เข้ามาให้ครับเพื่อนครับแต่ไม่เป็นไรครับดูซิว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ โอ้ยสวยงามต่อเนื่องไป combo ยาวๆไปครับเพื่อนครับ ขาดตัวแดงไปช่องสองเนาะ อ่ะยังได้มาสามเอ้ยสี่ห้าบาทแล้วครับเพื่อนครับ ดูว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับสวยงาม หลังคาแก้วไป ต่อเนื่องมาเพื่อนโอ้โห มาฟรีในฟรี สองร้อยห้าสิบสองบาทแล้วครับเพื่อนครับยังเหลือเก้าหมุนครับเพื่อนครับ เออมันต้องแบบนี้สิ อ่ะ ถือว่าได้เลยนะ ก็อย่างที่บอกเนาะเอาทุนมาน้อยๆแต่แบบเราลองดูหน้าลายก่อนเนาะการเล่นแบบต้องดูหน้าลายว่าเล่นสักสิบหมุนหรือยี่สิบหมุนก็ได้เนาะแล้วก็ดูว่ามันมีตัว scatter มันจะเข้าหรือเปล่าครับเพื่อนครับโอ้โหสวยสามร้อยสิบแปดบาทแล้วครับเพื่อนครับเออถ้ามีโอกาสว่ามันมาสองตัวหรือว่าตัวหนึ่งแบบบ่อยๆเนาะเราสามารถปรับ bet ขึ้นได้เลยครับเพื่อนครับก็กดไปห้าสิบหมุนฮะมีโอกาสเข้าแน่ๆครับเพื่อนครับ เอออ่ะจัดไปต่อเนื่องเพื่อนหมับเข้าให้สวยงามต่อเนื่องมาเพื่อนยังมีฮะ โอ้โหเบา สองขีดสองสองห้าจุดก็ไม่ลงมาครับเพื่อนครับได้มาสี่ร้อยเอ้ยสามร้อยสี่สิบสองบาทแล้วครับเพื่อนครับ ยังไงสิอย่าบอกว่าว่าวหมดแล้วนะ หมดแล้วเหรอเฮ้ย อย่าเพิ่งหมดเพื่อนขออีกสักหน่อย เอ้ย ยังไงสิโอ้โหจบครับเพื่อนครับแต่ก็ได้กำไรมาดีครับสามร้อยสิบแปดบาทโอ้โหโอเคเลยฮะทุนน้อยก็เล่นได้ครับเพื่อนครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอลองให้มันหมุนไปเนาะ แต่โอกาสเข้าในรอบนี้ก็เอ้ยยังมีครับเพื่อนครับ แหมมาสองตัวอีกแล้วมีโอกาสเข้าอีกครับเพื่อนครับ เออลองดูฮะโอเคแตกนอกมาครับเพื่อนครับหมับเข้าให้เป็นชุดครับแบบนี้สวยอ่า ยังไม่เข้าฟรีแต่แตกนอกมาให้ก็โอเคครับเพื่อนครับโอ้โหกินเต็มแผง อือหือไม่มี combo แล้วถ้ามี combo แล้ว work เลยครับเพื่อนครับ หมับเข้าให้สวยงามฮะคูณต่อเนื่องไปเพื่อนโอ้ยเป็นชุดนะเพื่อนครับมาอีกอือหือ เออ ถือว่าโอเคเลยนะเล่นแบบนี้เนาะเราไม่ต้องแบบขึ้น bet สูงโอ้โหเต็มแผงไปครับเพื่อนครับ เอ้ยมีโอกาสเข้าฟรีครับเพื่อนครับยังมีสองตัวมาแบบบ่อยๆแบบนี้เนาะ จริงๆเราก็ขึ้น bet ได้นะ อ่ะแต่ผมพอดีกว่าครับเพื่อนครับถือว่ามาเล่นแบบว่าให้เพื่อนๆดูเนาะคนที่เล่นแบบทุนน้อยทุนสองร้อยอะไรอย่างงี้ครับเพื่อนครับก็สามารถเล่นแบบนี้ได้เนาะดูว่า scatter มันจะลงมาตอนไหนเนาะถ้าแบบมาตัวหนึ่งตัวบ่อยๆสองตัวบ่อยๆก็สามารถปรับ bet ขึ้นไปแล้วก็กดห้าสิบหมุนได้เลยครับเพื่อนครับประมาณนี้เนาะก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม Go Time ก็ไปไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะ แล้วก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะและสำหรับชนะครับเพื่อนครับไปแล้วฮะบายฮะ
新来的是。